สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองพิษณุโลก ที่อัดแน่นไปด้วยความแซ่บ เครื่องรสจัดจ้าน บรรยากาศดีๆ และบริการที่เป็นกันเอง ถ้าคุณคิดว่าพร้อมจะหิวแล้วล่ะ ก็มาร่วมค้นหาความอร่อยที่ซ่อนอยู่กันเถอะ รับรองว่าร้านไหนได้อันดับหนึ่ง จะทำให้คุณต้องอยากกลับมาซ้ำอีกแน่นอน
ร้านอันดับสิบในย่านนี้ที่ต้องไปลองคือ ร้านอาหารสถานีรสแซ่บค่ะ ร้านนี้เต็มไปด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวหมู และเนื้อที่อร่อยจัดจ้านสมชื่อ พร้อมข้าวราดกะเพราที่กลิ่นหอมชวนหิว และอย่าลืม ลิ้มลองแคบหมู รอบกรอบกับขนมถ้วยหวานนุ่มที่นี่ จอดรถสะดวกสบายริมถนนที่ไม่พลุกพล่าน แถมบรรยากาศยังร่มรื่น มีต้นไทรสวยๆ ติดทำนองเพลงโฟล์ซอง เพราะเพราะยิ่งทำให้มื้ออาหารของคุณสนุกสนานมากขึ้น การบริการที่เป็นกันเองทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนมาทานที่บ้านเพื่อน แค่ได้ชิมก๋วยเตี๋ยวรสชาติดี ก็รู้สึกถึงความแซ่บที่ทำให้ต้องกลับมาซ้ำแน่นอนค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเก้าที่ไม่ควรพลาดในย่านนี้ คือ ร้านขนมจีนต้นก้ามปู ที่มีบรรยากาศน่านั่ง และอาหารหลากหลายรสชาติให้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนที่น้ำยาขนมจีนเข้มข้น จนต้องยกนิ้วให้ หรือข้าวซอยที่หอมอร่อย ไก่ทอดสมุนไพรที่กรอบนอกนุ่มใน และไส้อั่วรสชาติเข้มข้นที่มีให้เลือกชิมกันอย่างจุใจ บริการของพนักงานก็กระตือรือร้นและสุภาพแบบนี้ทำให้รู้สึกเหมือนเป็นแขกพิเศษ นอกจากนี้ยังมีขนมหวานไทยๆ และของชำร่วยให้เลือกซื้อกลับบ้าน ส่วนที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบาย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดแค่คิดถึงร้านนี้ ก็รู้สึกถึงความอร่อยที่รออยู่แล้ว
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับแปดที่ทุกคนต้องลองคือ Bucktown Cafe and Hangout ร้านนี้ตั้งอยู่ในย่านริมแม่น้ำน่าน บรรยากาศชิลๆพัดลมเย็นสบาย ให้คุณนั่งเพลินไปกับการรับประทานอาหารอร่อยๆ โดยเฉพาะเมนูแกงส้มชะอมกุ้ง ที่ได้รสชาติครบเครื่อง หรือปลาทับทิมราดซอสที่ทอดมาได้กรอบนาน และกุ้งแม่น้ำเผาที่เนื้อหวานนุ่มจนต้องคลุกข้าวจนหมดจาน ส่วนปูผัดพริกเกลือก็มีความเผ็ดจัดจ้านที่ช่วยเพิ่มสีสันให้มื้ออาหาร ถึงแม้อาจจะมีความยุ่งเหยิงบ้าง แต่พนักงานบริการดีเยี่ยมพร้อมรอยยิ้มต้อนรับทุกคน ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่ต้องกลับมาอีกครั้งแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเจ็ดที่คุณไม่ควรพลาดคือ ก๋วยเตี๋ยวโชคอำนวยที่ซ่อนตัวอยู่ในย่านใกล้ศาลเจ้าแม่ทับทิม เป็นร้านเล็กๆที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวน้ำซุปอร่อยจัดจ้าน มีกลิ่นขิงอ่อนๆที่ทำให้ไม่อยากปรุงเลย เกี๊ยมอีเส้น อวบอวบนุ่มๆรสชาติเยี่ยมมาก โดยเฉพาะหมูที่อร่อยสุดๆ ขนาดเป็ดที่หลายคนบอกว่าอาจแข็งนิดหน่อย แต่ก็ยังมีความนุ่มของไก่ให้เลือกทานกันได้ อาหารที่นี่เหมาะกับทุกคน โดยเฉพาะเด็กๆที่สามารถลิ้มลองได้อย่างสบาย ร้านนี้ยังมีบรรยากาศเก่าแก่ที่แทรกอยู่ในความทันสมัย และถ้าได้ลองชาใต้ชักจากร้านข้างๆ จะรู้เลยว่าอร่อยไม่แพ้กัน อย่าลืมแวะมาให้ได้ในย่านนี้รับรองว่าจะติดใจจนต้องกลับมาอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ หก ในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาดคือ ปูแพก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย ซึ่งมีเสน่ห์ที่บรรยากาศ ริมแพน้ำที่ให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูแดง และหมูสับ ที่มีหนังหมูนุ่มๆรสชาติเข้มข้นถึงแม้บางครั้ง น้ำปรุงอาจจะหวานไปนิด แต่แค่ชิมก่อนปรุงเพิ่มก็ได้รสชาติที่ลงตัว นอกจากนี้ยังมีเส้นลวกที่ได้คุณภาพ ซุปที่เข้มข้น และเครื่องเคียงที่คัดสรรมาอย่างดี ช่วยเติมเต็มความอร่อยให้กับมื้ออาหารของคุณอย่างลงตัว แถมราคาไม่แพงอีกต่างหาก มาลองสัมผัสประสบการณ์การกินที่ทั้งสนุกและอร่อยกับเราได้เลย รับรองว่าคุณจะติดใจ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ ห้า ในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาดคือ ร้านแป๊ะเจ้าเก่า สาขาสอง ซึ่งมีชื่อเสียงในเรื่องอาหารอร่อย โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวไทยที่ไม่ต้องปรุงก็อร่อยสุดๆ ที่นี่เปิดมานาน และมีเมนูหลากหลาย ทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยว รอไม่นานแน่นอน แค่สั่งข้าวหมูทอดกระเทียม หรือกะเพราหมูกรอบบวกไข่ดาว เว้น ก็รับรองว่าติดใจแน่นอน น้ำซุปอร่อยและรสชาติกลมกล่อมสบายใจได้เลยว่า คุณจะได้สัมผัส ความอร่อยแบบสากลในบรรยากาศที่โล่งไม่อึดอัด เจ้าของบริการดีเยี่ยม ร้านนี้มีเมนูเด็ดที่รอให้คุณไปลองอีกเพียบ อย่ารอช้า มาสัมผัส ความอร่อยลึกลับที่ร้านแป๊ะเจ้าเก่าสาขาสองกันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสี่ที่ไม่ควรพลาดในย่านนี้ คือ ข้าวซอยแม่สาย ซึ่งถือเป็นขุมทรัพย์ของรสชาติที่มอบความกลมกล่อม แบบเชียงใหม่แท้ๆ เส้นข้าวซอย นุ่มลิ้นน้ำซุปเข้มข้นรสชาติ ไม่ต้องปรุงก็อร่อยสุดๆยิ่ง เมื่อได้ลองไก่ที่นุ่มละมุน และขนมจีนน้ำเงี้ยวที่รสชาติดีไม่แพ้กัน บรรยากาศ บรรยากาศ ในร้านโปร่งสบายพนักงานยิ้มแย้มตลอดเวลา ความสะอาดเรียบร้อย ทำให้คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่มาที่นี่ อย่าลืมขอไอติมกะทิเป็นของหวานล้างคอ รับรองว่าต้องติดใจแน่นอน ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอร่อยที่มีครบทุกอย่าง ข้าวซอยแม่สาย คือคำตอบที่ดีที่สุดในย่านนี้
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสามในย่านนี้ต้องยกให้ครัวน่านน้ำเลยค่ะ ที่นี่มีความหลากหลายของอาหารไทยที่อร่อยจนต้องยกนิ้วให้ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผัดใบยี่หร่าที่จัดจ้าน หรือจะเป็นต้มโคล้งปลาแห้งที่เด็ดจริงๆ ทุกจานคือความฟิน บรรยากาศริมน้ำที่มีดนตรีสดทำให้รู้สึกผ่อนคลายสุดๆ และที่สำคัญ อาหารจานใหญ่ให้เยอะ คุ้มค่ามาก แถมยังมีโซนหลายแบบให้เลือกนั่ง ไม่ว่าจะเป็นโซน outdoor หรือโซนแอร์ เหมาะกับครอบครัวหรือเพื่อน เพื่อนที่อยากมาสังสรรค์รับรองว่าไม่ผิดหวังกับรสชาติที่นี่แน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ที่ไม่ควรพลาดคือ แพตตามสั่ง นั่งชิลร้านริมแม่น้ำที่เต็มไปด้วยบรรยากาศ สุดฟินลมพัดเย็นสบาย ทำให้การนั่งทานอาหารเป็นเรื่องที่น่าจดจำ โดยเฉพาะเมื่อพระอาทิตย์กำลังตกดินที่นี่คือโรแมนติกสุดๆ อาหารตามสั่งมีหลากหลายเมนูที่อร่อยเกินคาด ยำวุ้นเส้นโบราณแซ่บจัดจ้านกับรสชาติ นัวนัวหอมปลาร้า และต้มแซ่บที่เปรี้ยวเผ็ดสดคล่องคอ ทำให้ทุกคำที่ทานรู้สึกถึงความใส่ใจในรสชาติ บริการที่เป็นกันเอง และพื้นที่จอดรถริมถนน ทำให้การมาที่นี่เป็นเรื่องง่าย และสะดวกสบาย ถ้าคุณกำลังมองหาร้านอาหารที่ดี บรรยากาศชิลๆ และอาหารอร่อย แพตตามสั่งนั่งชิล คือคำตอบที่ใช่
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านพิษณุโลกที่คุณไม่ควรพลาดคือ ร้านอาหารตั้งหลักที่มีบรรยากาศ ชิลๆพร้อมดนตรี สดฟังสบาย ที่นี่มีอาหารหลากหลายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นซี่โครง หมูผัดพริกแห้งที่นุ่มละมุน รสชาติถึงเครื่องพริกแห้ง และสมุนไพรไทย ที่ต้องบอกเลยว่าฟินมากเมื่อทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ บริการที่รวดเร็ว และพนักงานดูแลดีสุดๆ ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเหมือนนั่งอยู่บ้าน แถมยังมีที่นั่งในห้องแอร์เย็นๆ หรือจะนั่งด้านนอกรับลมสดชื่นก็ได้ จอดรถก็แสนสะดวกสบาย ใครที่ชอบอาหารรสจัดและบรรยากาศ ดีๆ ต้องแวะมาที่นี่สักครั้งแล้วล่ะ
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะอร่อยลึกลับจะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร